สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนลงเฮ้ยสอนสอนสร้างเซิร์ฟ Minecraft หนึ่งจุด หนึ่งจุดสามจุดสอง ครับ อ่านะครับ อันแรกนะครับ อ่าเข้าเน็ตครับ เข้าก่อนครับ เขียนนะครับ M I N E C จุด หนึ่ง อ่านะครับ นี่ครับ ไปตรงนี้ครับ ไปตรงดาวน์โหลดครับ ให้ท่านโหลดตัวนี้ครับนี่ครับ ให้โหลดตัวนี้ครับตัวนี้ครับให้ท่านกดคลิกไปให้ท่านโหลดนะครับ โหลดมาแล้วก็แตกแตกไฟล์นะครับเขียนท่านเขียนครับเปิดเซิร์ฟมาครับ หนึ่งจุดสามจุดสอง ครับ เข้ามาแล้วครับ อ่านะ เป็นแบบนี้นะตาจะเป็นแบบนี้ก็ใส่ไปครับแล้วคลิกเลยครับ คลิกไปนะครับ ทำ ก็คือทำการอัพใหม่ครับ ผมเคยสร้างมาหลายครั้งครับ ครับรอจนกว่าเต็มครับ อ่านะครับ ครับไม่รู้ว่ากดออกไม่ได้นะครับผม แล้วก็อยากกดออกนะครับกด R U N ครับ บางคนก็ ทำก็ได้ก็ได้ครับ ครับ เขียนนะครับ N O T นะครับ N O T E P A D ครับเขียนมา ให้ท่านก็ให้ท่านลากไฟล์เนี่ยมาใส่ พับเป็นอย่างนี้อ่า ให้ท่านอย่างแรกท่านเปลี่ยนเลยครับ F F F อะไรนะจำไม่ได้ครับ F A L S E ครับ เปลี่ยนมันครับ F A L S E นี่ลิง อะไรเนี่ยไหนวะ อันนี้ก็จำไม่ได้นะครับเออรู้แล้วแล้ว นะครับ ขออนุญาตก่อนนะครับ ต้องมีตัว W S ครับต้องดูเข้าไปดูคลิปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการโหลดเกม เอาไม่ใช่ดิ จะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟกันครับเอาคุณโหลดมาเสร็จอ่ะดาวน์โหลดเลย
อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ นี่ครับเปิดเซิร์ฟนี่
ครับจะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ไหมครับกันนะครับ ให้เรา
มาดูวิธีการติดตั้งมันนะครับ
เข้ามาในเซิร์ฟเราได้นะครับ นะครับ คือ texture pack server เนี่ยคนอื่นก็เข้า
อ๋ออ๋อเปลี่ยนครับ แล้วก็เปลี่ยนใส่ชื่อตัวเองก็ได้นะครับ ชื่อผมใส่ชื่อตัวเองนะครับ ตั้งชื่อนี้ดีกว่าผมตั้งในเกมใหม่ เปลี่ยนชื่อตัวเดิมไปแล้ว เขียนชื่อแบบนี้ไปนะครับเฮ้ยไม่ต้องเขียนสิ อ่ะง่ายนะครับ ให้ก็ ออกเลยตัวเนี้ยครับออกเลยครับ แล้วก็ออกแล้วอ่ะ ลองเข้ามาครับแป๊บนึงครับให้ท่านเขียนชื่อตรงนี้ไปครับ อ่านะครับโอ้เขียนไปแล้ว ยุ่งไม่ต้องยุ่งกับมันครับไม่ต้องยุ่งกับมันครับ ใส่ไหมวะใส่ดีกว่า เอ๊ะใส่ต้องใส่ คนก็ใส่ไปแล้ว นี่ครับจะใส่คนเท่าไหร่ครับ เอาไปครับ ซ้อมใส่สัก สิบห้าพอครับ อันนี้ก็ใส่ระดับห้าไปครับใส่ห้าไปครับ ครับ ปล่อยแม่งเลยครับทีหลัง กด เนี่ยครับ เออครับ ให้ท่านไปอัพใหม่ครับ ครับ อ๋อไม่ใช่สิครับ นี่ครับ การช่างมันเถอะครับ อัพใหม่ครับอ่าขึ้นชื่อเราครับ เราต้องสนใจครับอัพเสร็จ ฮาบาจิครับ ผมส่งลิงก์ฮาบาจิไปให้ครับ ใต้คลิปครับ กดนี่ครับ นะครับ ใส่ ใส่อะไรชื่ออะไรก็ได้ครับ ใส่นี่ครับ อะไรของมันวะ เขียนว่าอะไรก็ได้ครับ นะครับ แอดมาได้นะครับ แต่ว่า อ๋อไม่ได้ แล้วเขียนไปครับ เขียนแล้วก็ได้ครับ อ่าเขียนนี้ฟ้า อ่าได้นะครับ เดี๋ยวจะว่าอยู่นี้ ทำไปนะ มึงลบทิ้งนะครับ อัปเดตอะไรเสร็จหมดแล้วครับ ก็เข้าเกมครับ ผมสร้างผมสร้างเซิร์ฟมาสองรอบแล้ว ที่เซิร์ฟผมครับ เพิ่มเซิร์ฟแค่เขียนนะครับ เขียนชื่อเซิร์ฟเวอร์อะไรครับ M M I อ่ะ M I S C R A Minecraft เขียนไปนะครับ ดูจากฮัมบจินะครับ เชื่อมขึ้นอะไรอยู่ได้วะ ดูจากฮัมบจินะครับ เขียนนะครับห้า จุด หนึ่งห้าหนึ่งเอ้ย ห้าหนึ่งอ่าจุด ตรงนี้ไปนะครับ ห้าหนึ่งจุดแล้วครับ เก้าสอง จุดนะครับหนึ่งหกห้าครับแค่นั้นครับ ไอสัตว์มันกดมันเลยสัตว์ อ่า ได้ไปเซิร์ฟเวอร์ครับ เซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับ ก็แต่ท่านนะครับ ทำการสร้างเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้วก็ออกครับ ลบไฟนี้ออกครับผม นะครับบ๊ายบายครับ